สวัสดีครับ Eakcoding นะครับ วันนี้เรามาลุยกับ BMW หก จี ที นะครับ รถพี่เชนเรานี่เอง ลูกค้าเดิมนะครับ ติดตั้งจอ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ทำอะไรได้ทุกอย่าง ไม่ต้องตามให้ coding ให้วุ่นวายอีกต่อไป แล้วก็ไม่ต้อง Screen Mirror นะฮะ มาดูกัน โอเคครับ หก จี ที นะครับ อ่า การใช้ระบบ Android นะฮะ YouTube นางเอกของเราคนเดิมเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เอาละ Map นะครับนะไปไหนดี อ่า Central Westgate กันแล้วกัน
Head northwest.
ไม่มีลังเลนะครับ รวดเร็วนะฮะ คุณภาพคมชัดมากนะครับ อันนี้ขอโฆษณาหน่อยหนึ่ง มันจะเป็น panel เดียวกับ ตัวนี้เลยนะครับ Original ของเขา panel เดียวกัน แต่ดีกว่านะครับ ชัดกว่าสดใสกว่านะครับ ไม่เชื่อมาลองดูได้นะฮะ Joox เต็มจอนะครับ Disney Plus เต็มจอ Netflix
โจเอกใส่กล่องปะจอเอากล่องปะ
เอา Disney Plus เอ้ย ไม่ใช่ เอ เอส Play นะครับ ทีวีช่องไหนดูซะ สมาชิกช่องไหนดูได้ไม่เสียตังค์นะครับ กล้องถอยหลังนะครับ ปิง อ่า ใช้กล้องเดิมไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ว้าวโอเค มาดูการใช้งาน Apple CarPlay โดยที่ไม่ต้องตาม Coding อีกต่อไปนะฮะ Apple CarPlay นะครับ เรา Coding Full Option ไปให้เรียบร้อยนะฮะ Sport Plus Comfort Plus Start Stop Update Map นะครับ Map เป็น Map เป็นอ่า สองพันยี่สิบสอง เรียบร้อยนะครับ เอ่อ อะไรอีกวะ Ambient มาดูซะหน่อยสิ สีหวานแหววให้กับลูกๆหน่อยนะครับ เนี่ยทำสีเดียวพอละเฮียทำเยอะแหมนะคืนสภาพเก่าเดี๋ยวโดนด่า <laughs> โอเคครับผม มา มาดู Apple CarPlay กันนะครับเอ้ยแน่ Apple CarPlay ไม่ต้อง coding ให้วุ่นวายใจต่อไป ดีด้วยผมไม่เหนื่อย นะครับ Navigator นะครับ อ่า ใช้งานป่า โอเค
If you keep wondering if somebody understands, darling,
ปรับเสียงได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งปิดหน้าต่างก่อน
If you stay awake at night, waiting for some songs we fell in love to, why this feels so wrong too.
นี่ครับ
If we ever broke up, I'd never be sad. Think about everything I thought we had if we ever broke up.
นะ ชอบแบบไหน เบสแดงนิดหน่อย อ่า ปา
Broke up, I'd call your dad and tell him all the shittiest of things you said if we ever broke up.
โอเค นะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับสำหรับติดตั้งจอ Android BMW หก จี ที สามสิบ Diesel นะครับ สาขาราชพฤกษ์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่เลือก Eakcoding นะครับ ผมทำให้พวกคุณจบแน่นอน จอเราชัดที่สุดแน่นอน สวัสดีครับ